สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาถึงพล่ากุ้งรีวิวแหลก
มันมาอีกแล้ว
นะฮะ วันนี้ครับผมจะมารีวิว iPhone 13 Pro Max เครื่องนี้ครับผม นี่นะฮะไปได้มาก็หายากไปหาที่ศูนย์ไม่มีขายไปหาที่ร้านที่เป็น third party เอามาขายก็หมดเครื่องนี้ได้จากคนนอกแพงกว่าศูนย์2,000 บาทนะครับผมอันนี้ที่ผมซื้อมาเป็น 13 Pro Max 256 GB นะครับคุณผู้ชมวันนี้คลิปที่จะมาสอนเนี่ยนะฮะอย่าเรียกว่าสอนดีกว่าเรียกว่ามาบอกดีกว่าการตรวจมือถือใหม่เบื้องต้นนะครับผมที่ควรจะตรวจหลายๆคนไม่รู้นะฮะหลายๆคนซื้อมาแล้วจะตรวจอะไรบ้างนะตรวจมากไปก็เกรงใจเขาตรวจน้อยไปก็กลัวจะได้เครื่องไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับวันนี้พล่ากุ้งมีวิธีการตรวจแบบง่ายๆนะฮะมาบอกกันแต่ขอแบบนอนนั่งรีวิวแบบสบายๆนะฮะสไตล์กันเองนิดนึงแล้วกันคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าช่องอื่นเขาสวยงามกันหมดแล้วนะครับผมอยากได้ความแตกต่าง <laughs> นะฮะอ่ะอันดับแรกนะครับที่เราได้เครื่องมาคุณผู้ชมนะฮะนี่ฮะกล่องเขาจะอยู่แบบนี้นะในกล่องเนี่ยเขาจะนอนอยู่แบบนี้นะ เขาจะนอนอยู่อย่างนี้ นะฮะเขาจะนอนอยู่ในกล่องแบบนี้หลายคนรีบไง รีบดีใจได้เครื่องนะฮะเปิดฟึบ ร่วงลงมาเลย ร่วงนะฮะร่วงจากมือลงพื้นไปเลยก็มี นะครับผมเรียกได้ว่า ประเดิมเครื่องใหม่นะครับผม drop test โชว์นะฮะใจหายแวบเลยตอนเปิดเครื่องค่อยๆเปิดฝาขึ้นมาวางกับพื้นก็ได้วางกับโต๊ะก็ได้แล้วเปิดขึ้นมาแบบมั่นคงอันดับแรกเลยคือตรวจรอบๆเครื่องครับมีร่องรอยอะไรหรือเปล่า ทุกมุมครับ ดูแค่รอบนอกก่อนนะยังไม่ต้องกดเปิดเลยนะดูทั้งหมดเลยดูกล้องดูในเลนส์มีขูดขีดไหมนะครับผมดูข้างหลังนะเห็นเลขอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นดูขอบให้เรียบร้อยนะครับดูให้หมดผมบอกเลยนะครับว่าทุกอย่างไม่มี 100% นะฮะคุณผู้ชมถ้ามันจะมีจุดเล็กๆมากๆก็อย่าไปว่าเขานะครับผมอุ้ยตำหนิไม่เอาเปลี่ยนเครื่องใหม่ใจเย็นมันมีโอกาสมีกันได้จากโรงงานนะฮะบางทีก็ต้องปล่อยผ่านนะครับผมตัว defect มันไม่มีอะไร 100% แต่ถ้ามันใหญ่จนเกินรับได้อันนี้ชี้ให้ดูว่าเป็นคุณคุณจะเอาไหมแบบนี้ถ้าเกิดเขาบอกว่าอย่างนี้ปกตินะคะโอเคค่อยๆคุยกันนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าไม่มีอะไร 100% มันจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆอย่าไปว่ากันนะครับผมเครื่องนี้ผมก็มีนิดนึงขอบข้างนอกอาจจะมีรอยเลยแบบจุดเล็กๆเหมือนแบบจากโรงงานอะแต่ว่า ภาพรวมคือไม่มีปัญหานะครับผมก็ถือว่ารับได้อ่ะนะฮะเมื่อร่องรอยทุกอย่างผ่านหมดแล้วนะครับลองเปิดเครื่อง นะฮะกด power ฟึบค้างจะมีสวัสดีให้ดูภูมิภาคนะครับประเทศไทยอะไรคลิกไปเรื่อยๆแล้วก็พอเปิดพอ hello สวัสดีเรียบร้อยนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับลองเข้าไปที่ wallpaper ก่อนเปลี่ยน wallpaper ให้เป็นสีดำสนิทมันจะมีเลือกอยู่นะครับเลือกให้เป็นดำสนิทนะครับผมแล้วเซตเป็นหน้าจอปุ๊บ ให้เรานั้นลองปาดบนลงมาให้ดูช่วงที่เป็นแสงสว่างให้เราลองหรี่แสงต่ำสุด สูงสุด ต่ำสุดสูงสุดมันทำงานดีไหมมาดู wallpaper ตอนที่เป็นสูงสุดต่ำสุดสว่างสุดมาดูปุ๊บอ่ะมันเป็นยังไงมันสว่างแล้วมันเป็นยังไงมันโอเคไหมมันมืดตื้อดีไหมมันมีจุดขาวๆหรือเปล่าตอนสว่างสุดตอนมืดสุดมันแตกต่างไหมมันลงตามนิ้วเราไหมมันวืดๆตามนิ้วเราไหม120 เฮิร์ตซ์เนี่ยมันแจ่มจริงไหม อะไรอย่างงี้ครับคุณผู้ชมดูนะฮะถ้าเกิดว่ามันฟึบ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 ทำตามแล้วไม่มีจุด dead pixel ไม่มีจุดสีขาวไม่มีจุดสีดำ คือผ่านใน step แรกนะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เราลองเปิดแอปกล้องครับคุณผู้ชมครับเปิดแอปกล้องครับแล้วก็ถ่ายรูปเลยมีคนยิ่งดี นะฮะมีคนอยู่ด้วยยิ่งดีขอถ่ายเลย ถ่ายมัน3เลนเลยคุณผู้ชมเผอิญว่า Pro Max เนี่ยมันจะมี3เลน นะครับผม ก็เลนส์ปกตินะฮะเลนส์ ultra wide นะครับผมเลนส์ macro แล้วก็เลนส์ tele ultra wide กับ macro อยู่ด้วยกันนะผู้ชมลองถ่าย3เลนเลยนะครับ1 2 3ถ่ายเปลี่ยนเลนถ่ายเปลี่ยนเลนถ่ายเปลี่ยนเลนแล้วก็ลองเช็ครูปดูมีปัญหาอะไรไหมตอนเปลี่ยนเลนเลนมันมีกระตุกกระเติกอะไรไหมยังไงมีไหมอันนี้คร่าวๆนะคร่าวๆนะ ลองถ่ายดูพอถ่ายเสร็จปุ๊บดูเรียบร้อยคราวนี้ลองมาเช็คละเอียดขึ้นกว่าเดิมครับเราหากระดาษสีขาว หลายคนอาจจะไม่มีเฮ้ยหยิบจากไหนดีกระดาษสีขาวนี่ครับ ในซอง iPhone เขาจะมีไอ้ตัวนี้อยู่ไอ้ตัวที่ใส่สติ๊กเกอร์มาเนี่ยไอ้ข้างหลังเนี่ยขาวดี นะฮะให้เราทาบเลยครับทาบแล้วถ่ายเลยครับสีขาวให้เต็มหน้าจอเลยนะฮะ ถ่ายให้เต็มหน้าจอเลยแล้วเราก็ลองเปิดรูปนั้นขึ้นมาลองเช็คอีกทีว่าในสีขาวนั้นน่ะมันมีจุดสีดำมันมีอะไรแหว่งไหมนะฮะภาพมันมีอะไรผิดปกติไหมถ้ามันมีแสดงว่าเลนส์อาจจะมีฝุ่นถ้าไม่มีก็ผ่านไป นะครับผมถือว่าได้ นะฮะอันนี้สีขาวนะก็ขอให้ไม่เจอแล้วกันนะฮะจากนั้นครับเมื่อเช็คกล้องถ่ายรูปเรียบร้อยคราวนี้เราลองมาเช็คคลิปกันบ้างเปิดกล้องมาเลยถ่ายเลยครับถ่ายใครก็ได้ถ่ายคนอื่นยิ่งดีให้เขาพูดนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สัก10วิอ่ะคุณนับเลยกล้องแรกแล้วคุณเปลี่ยนความกว้างเลยครับตอนแรกเป็น ultra ก่อนนะแล้วเปลี่ยนมาเป็นแคบลงแล้วเปลี่ยนเป็นแคบสุด ให้เขานับเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนมุมกล้องปุ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนมุมกล้องฟึบสลับเป็นกล้องหน้าครับปุ๊บเรานับบ้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สลับอีกทีปุ๊บเปลี่ยนมุมขนาดกล้อง 1 2 3 4 5 7 8 9 10 แล้วกด stop แล้วมา play ดูคลิปครับสาเหตุที่ผมไม่ทำแบบนี้เพราะอะไรฮะเพราะว่าคุณจะได้ดู depth ของกล้องว่ามันทำงาน smooth หรือเปล่าปกติหรือเปล่ากล้อง 3 กล้องเวลาเปลี่ยนแล้วเสียงนับทำไมกล้องแต่ละกล้องเสียงมันจะ scope ต่างกันนะฮะเราจะได้ยินเสียงแตกต่างกันถ้ามันมีปัญหาเสียงระยะใดระยะหนึ่งอาจจะมาไม่เต็มแสดงว่าอ่ะซวยแล้วหรือเปล่านะครับผมนะฮะก็ขอให้ชัดเจนทุกระยะทุกคนทุกกล้องแล้วกันนะครับผมผ่านไปนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเราได้ test ทั้งกล้องและได้ test ทั้งไมค์ นะครับผมหลังจากนั้นครับลองมาสแกนหน้าดูครับ นะฮะเปิดสแกนหน้าเลยครับฟึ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 บแล้วก็ปลดล็อกฟึบทำงานได้ไหมฟึบอันนี้มันแป๊บเดียวเองนะถ้าทำงานได้สแกนได้ก็คือจบนะครับผมผ่านขั้นตอนนี้ไปอ่ะนิดหนึ่งลืมฮาร์ดแวร์ด้านนอก พวกปุ่ม mute เสียงต่างๆปุ่ม volume ขึ้นลงปุ่ม power ปุ่มมันไม่เยอะหรอกเช็คให้หมดกด mute ปุ๊บหน้าจอทำงานไหมปิดหน้าจอทำงานไหมเปิดหน้าจอทำงานไหมกดขึ้น volume กดลง volume ทำงานไหมถ้าปุ่มพวกนี้ทำงานก็เรียบร้อยนะครับผมถือว่าผ่านไป นะใช้งานได้ปกติมีอีกนิดนึงถ้าเป็นไปได้นะฮะอันนี้เอากลับมาบ้านแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ คือขั้นตอนที่ผมบอกทั้งหมดเนี่ยคือคร่าวๆเนี่ยคือผ่านละแต่ถ้าอยู่หน้าร้านคุณอยากจะลองให้ลึกซึ้งกว่านั้นแต่อันนี้จะวุ่นวายนิดนึงนะใส่ซิมเข้าไปแล้วลองเลยโทรเข้าโทรออก เช็คเสียงเรียกเข้าเลยให้คนอื่นโทรเข้ามาเราโทรออกไปฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมชัดเจนไหมโทรไลน์แต่จริงๆถ้าเอาไลน์เข้ามาจะวุ่นวายนิดนึงนะฮะได้ยินไหมได้ยินชัดเจนไหมนู่นนั่นนี่นะครับผมลองเร่งเสียงลำโพงเบาสุดดังสุดดูมีความแตกต่างไหมนะฮะถ้าแตกต่างเรียบร้อยโอเคจบสวยงามนะครับผม GPS ระบุตำแหน่งมันเป็นแอปที่ติดมากับเครื่องอยู่แล้วนะฮะแอปแผนที่กดเข้าไปเลยครับ ลอง test เลยไปบ้านมันจะบอกไหมกดระยะ Siri จะพูดกับเราไหมนู่นนั่นนี่นะครับผมลองเช็คได้เลยตอนที่เปิดเครื่องมามันมีเช็ค Siri ก็ลอง test Siri ได้เลยนะครับพูดประมาณ5ประโยคปึ๊บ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 เช็คได้เลยหวัดดี Siri อ่ะของผมขึ้นนะฮะอันนี้ขึ้นนะ หวัดดี Siri อ้าวเดี๋ยวมาขึ้นเครื่องนี้เครื่องนี้ไม่ใส่ซิม โถมาขึ้น8พัดอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมเรียบร้อยนะยังไม่จบอีกนิดนึง อีกนิดนึง ถ้าไปข้างนอก power bank กับสายชาร์จของเขาเลยงัดออกมาจากกล่องเลยนะฮะถ้าเป็นไปได้นะ คุณผู้ชมอย่ามองข้ามนะอันนี้ผมพูดเลย สำคัญเหมือนกันผมยังไม่ได้เทกับตัวนี้นะ หยิบ power bank เราขึ้นมาหรือขอเขาเลยครับขอลองชาร์จเข้าไปเลยครับเข้าไหม อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะฮะเป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่ อันตรายเหมือนกันถ้าเกิดชาร์จแล้วไม่เข้ารู Lightning ของเรามีปัญหาก็ถือว่าไม่ work อ่ะอีกนิดนึงเข้าไปที่ setting ทั่วไปนะครับผมเกี่ยวกับนะฮะแล้วก็ดูรุ่น ความจุ เฟิร์มแวร์ มันต้องเป็น 15 นะติดมานะฮะเป็น iOS 15 ล่าสุดในปีนี้นะครับผม 15 ติดมาแล้วก็ความจุตรงไหมเราซื้อเท่าไหร่ 64 ไม่มีแล้วนะ 128 256 512 หรือ1เทราไบต์นะครับผมดูให้ดีว่ามันตรงกับที่เราซื้อหรือเปล่าไม่ใช่คุณสั่ง1เทราไบต์ได้512 มาก็ชิบหายเลยนะหายไปครึ่งนึงนะครับผมไม่เอาเช็คให้ตรง ประมาณนั้นนะครับส่วนข้างหลังเลขกล่องตรงนี้อีมงอีมี่ข้างในก็ต้องตรงกันอันนี้เช็คคร่าวๆได้ไม่มีปัญหาอะไรถ้าซื้อจากศูนย์ก็สบายใจได้ซื้อจากร้านข้างนอกก็ต้องเช็คนิดนึงคร่าวๆทั้งหมดนี้คือเบื้องต้นของการซื้อโทรศัพท์ใหม่ไม่ใช่เฉพาะ iPhone นะครับผมเป็นทุกยี่ห้อคุณเช็คได้หมดนะครับผมแต่ที่ผมยกตัวอย่างมาคืออันนี้คือ iPhone ที่ผมซื้อมาซึ่งผมก็ได้ทำการเช็คทั้งหมดที่ผมเล่าไปให้ฟังก็เรียบร้อยผ่านมาได้ด้วยดีเดี๋ยวรีวิวตัวต่อมาครับผมจะรีวิวเป็นอะไรนั้นติดตามแล้วกันขอบพระคุณที่ดูจุดนี้และขอให้ทุกคนมีความสุขกับโทรศัพท์เครื่องใหม่ของคุณทุกคนนะครับไม่ใช่ถูกๆอุตส่าห์เก็บตังค์ซื้อกันมาก็อยากให้ได้ของดีของมือหนึ่งของใหม่กริบๆใช้กันทุกคนนะครับขอบคุณที่จะ Subscribe ให้ขอบคุณที่จะกดติดตามให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พล่ากุ้งไปก่อน สวัสดีครับ รีวิวแบบสบายๆ